รักร้ายนายมาเฟีย ตอนที่ 5/1 ต่อต้าน ที่ห้องผู้ปกครอง นักเรียนทุกคนกำลังนั่งก้มหน้าก้มตา และรอให้ผู้ปกครองของตนมาที่นี่ อาจารย์รู้อยู่แล้วว่าเจเจไม่มีผู้ปกครอง แต่เจเจก็ต้องรอพบผู้ปกครองของเพื่อนคนอื่นด้วยเช่นกัน ประวัติของปราชญ์ที่ปลอมขึ้นมา แต่ชื่อและเบอร์โทรผู้ปกครองดันไม่ปลอม ทำให้ประกรณ์ต้องรีบขึ้นเครื่องจากภูเก็ตมาที่นี่ตามคำเชิญของอาจารย์ เดี๋ยวพอพ่อกูมาถึง มึงได้ซวยแน่ บาสกระซิบข่มใส่ปราดเพราะคิดว่าตนเหนือกว่า ปราดทำเพียงแค่กระตุกยิ้มและนั่งกอดอกทำท่ากวนๆใส่ นั่นทำให้บาสนึกหมั่นไส้คนตรงหน้า แต่ก็แอบยิ้มและคิดว่า วางมาดไปเถอะมึง เดี๋ยวพ่อกูมามึงก็รู้ เพียงครู่ประตูก็ถูกเปิดออก และตามมาด้วยผู้ปกครองของบาส ประเสริฐเดินเข้ามาดูลูกชาย ที่ตอนนี้มีใบหน้าปูดบวม ตรงมุมปากมีเลือดซึมออกมาเล็กน้อย พ่อ ดูหน้าผมสิครับ ไอ้พวกนี้มันรุมต่อยผม บาสชี้ไปที่เจเจกับปราดทำให้ประเสริฐรีบหันขวับมามองปราดกับเจเจที่นั่งติดกัน พ่อแม่ของพวกเธออยู่ไหน ทำไมยังไม่มีใครมา ประเสริฐถามคนทั้งสองตรงหน้า แต่เป็นบาสที่รีบชิงตอบ ไอ้เจมันไม่มีพ่อหรอกครับ ส่วนพ่อของไอ้ปาดยังไม่มา ได้ข่าวว่าเป็นเด็กใหม่ที่ย้ายมาจากภูเก็ตนี่ ใช่ไหม ประเสริฐถามปราด พลางนึกหมั่นไส้ให้กับท่าทีกวนๆนั้น ปราดนั่งนิ่งไม่ได้ตอบคำถามอะไรประเสริฐ ทำให้ประเสริฐกำลังจะพูดอีกรอบ แต่ภูผาก็เคาะประตูและเปิดเข้ามาก่อน ทุกคนหันไปมองภูผาที่เปิดประตูเดินเข้ามาเป็นตาเดียวกัน ภูผาเดินมาหาปราดก่อนจะก้มหน้าลงมากระซิบบอกคนที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ เมื่อรับรู้แล้วปราดทำเพียงแค่พยักหน้าเบาๆภูผาจึงเดินออกไป ทุกคนให้ความสนใจกับเหตุการณ์เมื่อครู่และต่างมองภูผาด้วยความสงสัยที่มาทำท่ามีลับลมคมในอะไรแปลกๆปราดกางสองแขนออก แขนอีกข้างก็พางโอบบ่าเจเจและทำหน้ากวนๆใส่บาส ดูมันทำสิพ่อ พ่อต้องจัดการมันให้บาสนะ บาสรีบบอกพ่อทันทีเพราะหมั่นไส้ปราดมากจนอยากจะลุกไปต่อยหน้าและนั่นก็ไม่ได้ต่างจากผู้เป็นพ่อเลยเพราะประเสริฐเองก็หมั่นไส้ปราดเช่นกัน พ่อแม่ส่งให้มาเรียนแต่กลับมาทำตัวกร่างเที่ยวรังแกคนอื่น ประเสริฐพูดเสียงนิ่งใส่ปราด ที่พูดมานั่นกำลังด่าลูกตัวเองอยู่นะครับ ปราดพูดตอบกลับไปนิ่งๆเช่นกัน ปากคอเราะร้ายกล้าต่อล้อต่อเถียงกับผู้ใหญ่แบบนี้ ที่บ้านคงจะไม่เคยสอนมารยาทให้เลยสินะ สอนสิครับ แต่พ่อสอนให้มีมารยาท กับคนที่ควรจะได้รับมารยาท ผมจึงเลือกที่จะมีมารยาทกับแค่บางคนนะครับ มารยาทแบบที่แกทำอยู่นี้ เขาเรียกว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนต่างหากล่ะ ประเสริฐเอ่ยเสียงดังขึ้นเมื่ออารมณ์เริ่มคุกรุ่นขึ้นมา ประกรณ์เปิดประตูเข้ามาพอดีพร้อมกับได้ยินคำที่ประเสริฐพูดเขาจึงเอ่ยตอบขึ้นมาแทนปราด ฉันสอนลูกของฉันมาดีแล้วนะแล้วนายล่ะ สอนลูกมาดีขนาดไหน ประกรณ์ยืนสองมือล้วงกระเป๋ากางเกงพลางหยุดยืนอยู่หน้าโต๊ะที่ทุกคนนั่งก่อนจะหันมามองไปที่ประเสริฐที่ยังคงวางท่าว่าใหญ่กว่าไม่เลิก คุณเป็นพ่อของมันใช่ไหม รีบมาเคลียร์เรื่องที่ลูกคุณมาต่อยลูกผมเดี๋ยวนี้เลย ประเสริฐไม่รีรอรีบพูดเรื่องนี้ขึ้นมาทันที ประกรณ์มองสภาพบาสก่อนจะหันมามองปราดเขายกยิ้มออกมาพลางหัวเราะเบาๆทำให้อีกฝ่ายต้องเอ่ยถามอย่างไม่พอใจ คุณขำอะไรไม่ทราบ ก็ขำหน้าลูกชายของคุณนั่นแหละ นี่มันไม่ใช่ฝีมือลูกชายผมสักหน่อย เพราะถ้าคนที่ก่อเรื่องเป็นปราดจริง ลูกคุณจะต้องเละกว่านี้ นี่คุณ ประเสริฐโกรธมากเขาลุกขึ้นยืนเพื่อประจันหน้ากับประกรณ์ทำลูกเขาเจ็บขนาดนี้แล้วยังจะมาอวดเบ่งอะไรอีกมันน่านัก อาจารย์ที่ประจำอยู่หน้าห้องปกครองเปิดประตูเข้ามาพอดีทำให้ทุกอย่างสงบลงไปก่อน เอ้ามากันแล้วเหรอครับขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้รอ เชิญนั่งกันก่อนครับผู้ปกครองเชิญครับเชิญนั่ง อาจารย์ผายมือเชิญให้พ่อๆทั้งสองนั่งลงก่อนจะเริ่มการสนทนา เวลาผ่านไปปราดเดินมาส่งประกรณ์ขึ้นรถ วันนี้เลิกเรียนแล้วรีบกลับบ้าน ฉันจะรอแกอยู่ที่นั่น ประกรณ์เอ่ยจบก็รีบขึ้นรถไป ในห้องม.4/5 เป็นไงบ้างวะไอ้บัส ฟิลิกรีบถามเพื่อนทันทีที่เห็นเพื่อนเข้ามาในห้อง ไอ้ปราดมารับผิดไปคนเดียว มันบอกว่าไอ้เจไม่ได้ต่อยกู บัสตอบอย่างไม่ชอบใจเท่าไรนัก สายตาก็พลางมองจ้องเจเจไปด้วย แต่ไม่นานก็ลุกเดินมาหาเจเจ ก่อนจะถามออกมาเสียงดัง มึงกับไอ้ปราดเป็นอะไรกัน ทำไมมันต้องออกรับแทนมึง เสียงของบาสทำให้ทุกคนในห้องหันมามอง และเจเจก็ไม่ชอบสายตาแบบนั้นที่ทุกคนมองมา ใบหน้าสวยเงยหน้ามองคนที่ยืนอยู่ข้างตนก่อนจะเอ่ยบอกเสียงนิ่ง กูก็เป็นเบ๊ของไอ้ปราดไง ไอ้สัตว์นี่มึงกวนตีนกูเหรอ บาสง้างมือจะตบหัวเจเจ แต่ปราดก็เข้ามาจับที่ข้อมือของบาสและผลักออก ก่อนจะหันมาพูดกับทุกคนในห้อง กูเคยบอกไปแล้วนะว่าไอ้เจเป็นเบ๊ของกู มีกูคนเดียวที่จะทำอะไรกับมันก็ได้ มึงเข้าใจไหมไอ้บาส ประโยคหลังเขาหันมากัดฟันพูดใส่หน้าบาส พร้อมกับสายตาที่มองมาอย่างเอาเรื่อง เล่นเอาไอ้บาสถึงกับรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว พลางกลืนน้ำลายไปอึกใหญ่ เจเจเอื้อมมือไปจับมือปราด เขาดึงมือหนาเบาๆเพื่อบอกว่าอย่ามีเรื่องกันอีกเลย ทำให้ปราดค่อยๆระงับอารมณ์ตัวเองลง ภูผามองเห็นทุกอย่างว่าเป็นอย่างไร แม้แต่ตัวเขาเองก็ยังไม่รู้เลย ว่าทำไมปราดต้องเอาตัวเองเข้าไปยุ่งกับเจเจ จนทำให้ต้องเกิดเรื่องด้วย มือบางปล่อยมือออกจากปราด ปราดจึงเดินไปนั่งที่เก้าอี้ของตน ก่อนจะหันมองออกไปนอกหน้าต่าง เจเจเองก็หันมองออกไปนอกหน้าต่างเช่นกัน ภูผานั่งมองคนทั้งสองที่ทำตัวอย่างกับฝาแฝดเพราะตอนนี้ทั้งปราดและเจเจนั่งกอดอกพิงพนักเก้าอี้พลางมองออกไปนอกหน้าต่างเหมือนกัน ตกเย็นไม่ได้เวลาเลิกเรียน ทุกคนก็ทยอยกันกลับบ้าน ปราดกลับมาถึงบ้านก็ได้เห็นผู้เป็นพ่อนั่งไขว่ห้างกอดอกรอเขาอยู่ที่โซฟา จึงเดินเข้าไปหาก่อนจะนั่งลงฝั่งตรงข้ามกับพ่อ ภูผาที่เดินตามหลังปราดมาก็มาหยุดยืนพร้อมกับสองมือไขว้กันไว้ด้านหน้า ประกรณ์ลุกจากโซฟาเดินเข้าไปหาภูผาก่อนจะง้างมือตบหน้าภูผาไปฉาดใหญ่ พ่อ นี่พ่อทำอะไรน่ะ ผมเป็นคนก่อเรื่องพ่อก็ตีผมสิ ปราดรีบลุกขึ้นมาต่อว่าพ่อของตนทันที ใช่ เขาเป็นคนผิด ดังนั้นเขาก็จะรับผิดชอบหากพ่อต้องการ แกคิดว่าฉันดูไม่ออกหรือไง ว่านั่นมันไม่ใช่ฝีมือแก ทำไมต้องไปรับผิดแทนไอ้เด็กคนนั้นด้วยฮะ ปราดนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดตอบคำถามของพ่อ ลูกน้องคนสนิทของพ่อ ที่พ่อจับได้ว่าเป็นสายตำรวจ ปราดพูดเพียงแค่นั้นก่อนจะเงียบไปไม่พูดต่อ ประกรณ์นิ่งเงียบไปไม่คิดว่าลูกชายของตนก็จะรู้เรื่องนี้ด้วย แล้วยังไงแกจะพูดถึงมันทำไม ที่พ่อส่งผมมาเรียนที่นี่มีเหตุผลอะไรอย่างอื่นหรือเปล่าครับ ปรารีบถามเพื่อให้หายข้องใจเพราะเรื่องนี้มันผิดปกติจนเกินไปแล้วแต่คำตอบของประกรณ์กลับไม่ได้ช่วยอะไรเลย เหลือเวลาอีกไม่ถึงเดือนก็จะสอบปลายภาคแล้ว แกต้องสอบให้ผ่านขึ้นม.5 ให้ได้ห้ามสอบตกเด็ดขาด พูดจบก็เดินออกไปทำให้ปราดตะโกนพูดตามหลัง เรื่องที่พ่อไม่ยอมบอกมันคืออะไรกันแน่ผมจะต้องรู้ให้ได้ ปราดพูดจบก็เดินเข้าห้องนอนไปทันที สองพ่อลูกเดินหันหลังจากกันไป เหลือเพียงภูผาที่ยืนเอามือกุมปากนิ่ง นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ภูผาต้องรับโทษแบบนี้ทุกครั้งที่ปราดทำอะไรผิดหรือทำอะไรไม่ได้ดังใจประกรณ์ ภูผาก็มักจะโดนตบสั่งสอนอยู่ตลอด ประกรณ์รู้ดีว่าตีปราดไปก็เท่านั้นเพราะปราดไม่เคยยอมและพร้อมจะทนเจ็บแต่ถ้าเขาลงโทษภูผาที่เป็นคนสนิทของปราดแบบนี้มันจะทำให้ปราดพอที่จะยอมฟังเขาอยู่บ้าง ร่างหนาเปิดประตูเดินออกมาจากห้องในมือถือขี้ผึ้งตลับเล็กๆมาด้วยเขาเดินไปเคาะประตูห้องของภูผาและไม่นานประตูบานนั้นก็ถูกเปิดออก ภูผามองหน้าปราดเพื่อรอฟังคำที่เจ้านายจะพูด พี่ปากแตก ร่างหนาเอ่ยพลางมองไปที่มุมปากของร่างสูง ผมไม่เป็นไรครับคุณปราดไม่ต้องคิดมากนะ ผมรู้ว่าพี่หนังเหนียว แต่ทานี่หน่อยก็ดี เขาบอกพร้อมกับส่งของในมือไปให้คนตรงหน้า ขอบคุณครับ ภูผารับของสิ่งนั้นมาก่อนจะเปิดตลับเล็กๆนั่น ที่จริงขี้ผึ้งตลับก่อนผมก็ยังทาไม่หมดเลยนะครับ เอาไปเถอะน่าเดี๋ยวพี่ก็โดนพ่อตบอีกอยู่ดี เมื่อพูดจบปราดก็น่าเสียทันที ภูผาเองก็เอาแต่ก้มหน้าจะทำยังไงได้ล่ะ ก็ในเมื่อเขาเป็นลูกน้องที่ดูแลเจ้านายได้ไม่ดีพอหากจะถูกลงโทษก็สมควรแล้วแต่ปราดไม่เคยคิดเช่นนั้นเขาไม่เคยมองว่าภูผาเป็นแค่ลูกน้อง ขอโทษนะครับเป็นเพราะผม ที่ทำให้พี่ต้องโดนพ่อตบหน้าอีกแล้ว ไม่เป็นไรเลยครับคุณปราด ผมไม่เจ็บเลยสักนิด จะไม่เป็นไรได้ไงครับผมรู้นะว่าพี่เจ็บเนี่ย รีบทามันแล้วไปนอนเถอะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ก็ต้องรีบตื่นตั้งแต่เช้ามาปลุกผมอีก ภูผาค้อมหัวให้แทนคำตอบ ปราดจึงถอยกายออกมาและเดินกลับเข้าห้อง วันต่อมาที่ภูเก็ต ไอ้เชษฐ์เรื่องที่ให้ไปสืบได้เรื่องมาว่าไงบ้าง ปลื้มที่นั่งชมวิวของคอนโดสวย เอ่ยถามลูกน้องคนสนิทที่ยืนอยู่ทางด้านหลัง คุณปราดกลับไปเรียนม.4 ใหม่จริงๆครับ เขาปลอมเอกสารและเข้าไปเรียนที่นั่น ตอนนี้เช่าบ้านหลังใหญ่อยู่ใจกลางเมืองนางรองเลยครับ พักอยู่กัน2 คนกับภูผา ลูกน้องคนสนิทของเขาครับ พักอยู่ในบ้านหลังใหญ่เลยเหรอ น่าสนใจดีนี่ มุมปากบางกระตุกยิ้มขึ้นมา เหมือนมีความคิดที่จะทำอะไรสักอย่าง แต่ดูแล้วคงจะไม่ใช่เรื่องที่ปราชญ์ชอบแน่นอน นัดพบคุณลุงประกรณ์ให้ฉันที ครับ คุณปลื้ม เชษฐาถอยกายออกไปทำตามคำสั่ง ทางด้านปราชญ์ในขณะที่ทุกคนตั้งใจเรียน แต่ปราชญ์กลับมองจ้องไปที่เจเจ ในสมองก็พลางคิด พ่อนายไม่ใช่คนค้ายา แต่เป็นสายตำรวจที่เข้ามาในแก๊งเพื่อที่จะจับพ่อของฉัน พ่อน่าจะรู้ว่านายเป็นลูกของสายสืบนั่น แต่เรื่องที่ส่งให้ฉันมาเรียนที่นี่ แถมยังเป็นห้องเดียวกันกับนายอีก มันเป็นเพราะอะไรกันแน่นะ แม่งใครวะ ปราดสบถออกมาพร้อมกับลุกยืน เพราะตกใจที่มีช็อกปามาใส่หัว แต่ทว่าเมื่อเห็นสายตาของเพื่อนในห้องที่มองมา ก็เริ่มที่จะได้สติ ว่าตอนนี้ตนคือนักเรียนไม่ใช่เจ้าพ่อมาเฟีย จึงค่อยๆหย่อนก้นนั่งลง พร้อมกับอาจารย์ที่สอนภาษาอังกฤษเอ่ยขึ้น ทำไมเธอไม่ตั้งใจเรียน นั่งจ้องเพื่อนแบบนั้น แล้วจะเรียนดีเรียนเก่งขึ้นหรือไง ประโยคนั้นของอาจารย์ทำให้เจเจหันมามองคนด้านหลัง พลางสงสัยว่าปราดนั่งจ้องใคร คนที่อาจารย์เอ่ยถึง ใช่เขาหรือเปล่านะ ขอโทษครับอาจารย์ ขอโทษไปก็เท่านั้น เธอต้องตั้งใจเรียนเพื่อตัวของเธอเอง ปราดทำเพียงแค่พยักหน้ารับ และนั่งเงียบก้มดูหนังสือ เปิดไปหน้าไหนก็อ่านได้หมด เพราะเขาอ่านออกและพูดอังกฤษเป็นอยู่แล้ว เด็กในห้องถ้าเทียบกับเขาแล้ว ก็ถือว่าเขาฉลาดสุดเลยละมั้ง แต่ว่าพ่อก็ยังบอกว่าปราดโง่อยู่ดี ชั่วโมงพละ วันนี้ทุกคนลงมาที่สนามฟุตบอล อาจารย์พละสั่งให้วิ่งรอบสนามกันคนละ5 รอบ ภูผา ปราด เจเจ ก็สบายมากกับการวิ่งอ้อมสนาม5 รอบ เพราะพวกเขาออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้ว กล้ามเนื้อในร่างกายจึงชินกับมัน ปราดเร่งฝีเท้าเพื่อแซงนักเรียนอีกคนขึ้นมาหาเจเจ ภูผาที่ตามหลังอยู่ก็วิ่งแซงมาเช่นกัน เพราะต้องปกป้องคุณปราดอย่างใกล้ชิด วันนี้กูไปเล่นบ้านมึงได้ปะ ปราดถามเจเจที่วิ่งอยู่ด้านข้าง เขาแค่เบื่อและอยากจะไปหาอะไรทำ แต่คนในห้องก็มีแค่เจเจที่ปราดอยากจะคุยด้วย สมองมีปัญหาอะไรหรือเปล่าวะ มึงก็รู้ว่าคนอื่นไม่ชอบและรังเกียจกูจะตายไป แล้วมึงยังจะมายุ่งกับกูอีก กูจะยุ่งกับใครมันก็เรื่องของกูปะ คนอื่นเกลียดมึง แต่กูไม่ได้เกลียดมึงสักหน่อย ประโยคนั้นของปราดทำให้ใจดวงน้อยเต้นแรงอย่างบอกไม่ถูก เจเจหลงรักปราดมากขึ้นทุกวัน และรักแล้วรักอีก ยิ่งปราดเข้ามาตีสนิทและไม่เคยรังเกียจ เจเจก็ยิ่งรักคนตัวสูงกว่ามากขึ้นเรื่อยๆ ว่าไง ตกลงจะให้กูไปเล่นบ้านมึงได้ปะ อยากไปก็ไป ปราดกระตุกยิ้มทันทีที่เจเจยอมให้เขาไป เอาละสิทุกคน คุณพี่ปราดเขาจะไปบ้านเจเจทำไมนะ ไว้ใจได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ส่วนเจเจเองก็อย่าชอบคนพี่มากจนยอมให้เขาไปที่บ้านง่ายๆแบบนี้สิครับ มันอันตรายนะรู้ไหม ไอ้นายปราดมันไว้ใจไม่ได้นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามารอพบกันใน EP ต่อไป และรอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ปราดไปบ้านเจเจทำไม เข้าไปทำอะไรนะ เห็นไหม แอดนะเริ่มชวนให้ทุกคนคิดลึกอีกแล้ว แต่ไม่แน่นะ อาจจะโดนแอดแกงก็ได้นะครับทุกคน เอาละค่ะ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะสำหรับช่องใหม่ เดี๋ยวเปิด YouTube ช่องใหม่ขึ้นมาอีกช่องนะครับทุกคน เปิดเอาไว้เผื่อว่าช่องนี้หายไป เพราะว่าช่วงนี้ช่องค่อนข้างที่จะโดนนั่นนี่นู่นเยอะมากครับ เดี๋ยวก็เลยเปิดเอาไว้เผื่อๆเนาะ แล้วอีกอย่างตอนนี้ก็เป็นเหมือนกับการแยกนามปากกาไปด้วยครับ อีกช่องนึงตอนนี้อัปเดตเรื่องรักสลับร่างลงไปแล้วนะ ชื่อช่องว่าสวัสดิ์ราตรีนะครับผม หากใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็สามารถไปติดตามกันได้เลยนะจ๊ะ ตอนนี้ก็มีคลิปให้ได้ฟังกันแล้ว เดียก็อาจจะลงห่างๆหน่อยนะ เพราะว่ามันเพิ่งเริ่มเนาะ ก็จะยังไม่ค่อยรีบนะครับทุกคน แต่ยังไงก็ฝากไปตามๆกันหน่อยก็แล้วกันนะ เดียทำเอาไว้เพื่อที่ คือทุกคนที่ฟังนิยายก็น่าจะรู้นะว่ามันมีหลายช่องที่หายไป เดียก็กลัวเหมือนกันครับ ก็ทำเอาไว้เผื่อๆ <laughs> หากใครสนใจที่จะติดตามกันอยากฟังนิยายของเดียก็ตามไปเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ จะพยายามมาอัพให้ได้ทุกวันนะทุกคน ยังไงก็ฝากรอกันหน่อยเด้อ บ๊ายบายจ้า